สวัสดีจ้ะทุกคนหลังจากที่เราก็ได้เห็นรูปภาพไปแล้วนะว่าเสร็จออกมาแล้วเป็นยังไงเรามาดูวิธีทำกันเลยจ้า นี่นะก็มีเนื้อนะ หั่นเอาไว้แล้วเป็นบางๆจ้ะเดี๋ยวเราก็เอาไปย่างในกระทะกันเลย ก็จะเป็นใส่เกลือแล้วก็พริกไทยนะแค่นั้นเลยจ้ะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวจะกินกับเนื้อนี่นะก็จะกินด้วยกันกับมันฝรั่ง แต่ว่าน้ำไม่ได้ทอดนะนะก็จะเอาไป ใส่ในเตาอบจ้ะ ส่วนที่บ้านวันนี้ไม่มีผักนะ ที่หาได้ก็จะมี แครอทกับ แตงกวา ก็เลยเอามามาทำตำไทย ยำ ยำไทยมากกว่า ใช้ได้อยู่นะ แครอทกับแตงกวารวมกันนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเรามาทอดเนื้อกันดีกว่า
Varför?
แล้ววันนี้นะก็มีอาหารเรียก น้ำย่อยนะจ๊ะเป็น
Men ta den H fem sex nio ett tog D.
ข้าวเกรียบกุ้งเพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆเลย
Kan vara det.
อร่อยเลยกรอบเลยจ้ะ
Men det är D fjorton.
แล้วก็มี กาแฟเย็นเหมือน
Du vet inte alla annan.
เดิมเลยเพราะว่าน้าก็เพิ่งจะตื่นขึ้นมานะ พอดีช่วงนี้ทำงาน
B fyrtiofem fyrtiofem.
ไม่ใช่ช่วงนี้ทำงานแล้วก็คือทำงานอยู่ตลอดนั่นแหละ ก็เพิ่งทำงานกลับมาบ้านเมื่อเช้านี้เดี๋ยวก็จะออกไปทำงานต่อจ้ะ เอาจ้ะ แล้วนี่เราก็มีมันฝรั่งนะที่เป็นแช่แข็งจ้ะ แล้วก็ใส่ถาดเดี๋ยวที่จะเข้าเตาอบนะ ก็ ที่ความร้อน ห
One
นึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาแล้วก็ ประมาณยี่สิบนาทีจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จ เอาจ้ะ แล้วเราก็มาทอดเนื้อกันนะ เนื้อเราก็ทอดด้วยกันใน น้ำมันที่ผสมด้วยกันกับเนยเนี่ยจ้ะ ที่นี่มันจะมีขายแบบนี้นะ แทนที่เราจะทอดลงไปแห้งๆก็จะได้มีรสชาติของเนยอยู่บ้างนะ ก็ใส่กับเกลือแล้วก็พริกไทยแค่นั้นแหละจ้ะ แล้วก็ใครที่เอาเนื้อสุกหรือว่าไม่สุกมากน้อยแค่ไหนก็ลองกะดูเอาแล้วกันนะ ถ้าเอาที่เป็นเลือดก็ประมาณข้างละสองนาทีสองนาทีครึ่งประมาณเนี้ยแต่ของน้าชอบแบบสุกเยอะๆเวลดันเนี่ยก็จะใช้เวลานานหน่อยจ้ะ เอาจ้ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะ ก็นี่ก็เป็นหน้าตาที่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็เป็นเนื้อนะ แล้วก็กินกับเบเนซอสเบเนซอสเออ แล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็som tam จ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่าจะอร่อยไหม แล้วมันจะเข้ากันมากแค่ไหนsom tamกับเนื้อย่าง เอาจ้ะ เรามาชิมกันเลยนะ ขอชิมsom tamก่อนแล้วกัน
Tillbaks på det där.
อืม
Du behöver inte filma med inte.
อร่อยดี นะคิดว่าsom tamก็เข้ากับเนื้อได้ดีอ่ะ เพราะว่าเวลาเราสั่งsom tamกินด้วยกันกับพวกเอ่อ เนื้อย่างหรือว่าเนื้อน้ำตก มันก็กินด้วยกันกับsom tamได้ใช่ไหมล่ะ อืม อืม Gott, Gott, Gott.
อร่อยไหม อืม คนข้างๆบอกว่าอร่อย อีกสักคำหนึ่งแล้วกันเนาะ ไหนๆก็มาลง YouTube แล้ว มันทำได้นาน เคี้ยวตามใจน้าได้เลย ไม่ต้องหยุดคลิปด้วยอ่ะ ดีดี อืม
Kolla mamma ska fortfarande lite också lite.
อืม
Det kött papper fortfarande lite.
อืม ยังไงก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนไหน สวัสดีจ้ะ